ตรงนั้นมีน้ำร้อนอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ รายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้เชียงดาวหมอกเต็มเลย ไปชมกันเลยครับทุกๆคน
พักเมืองทองเต็มถามแล้วเหมือนกันตอนนั้น
จองมาล่วงหน้า
จองค่ะ กลัวค่ะ กลัวไม่มีที่พักเลย
อยู่ไกลกันไหม
ไม่ทราบเหมือนกันไม่เคยไป
บ้านควายแคมป์
บ้าน
มันเป็นหมู่บ้านนะคะ
ควายแคมป์
เฮ้ยมีน้ำเย็นเหรอ
นี่น้ำร้อนอยู่นี่
หนูขอเบอร์ไว้ดีไหมคะหนูขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะจะได้โทร
เนี่ยนะฮะคือบรรยากาศบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะฮะอยากให้เพื่อนๆแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ยได้มีโอกาสได้มาสัมผัสที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดอำเภอเชียงดาวแห่งนี้ เมื่อกี้ได้ไปคุยนะฮะ ได้ไปคุยกับแขก ที่เขามาพักนะฮะได้ไปคุยกับน้องชาย น้องเอ๋ ประกาศก้อมประตูไหยา แล้วก็ยังจะมี พี่ๆเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตเดินทางมาจากจังหวัดสงขลา นะฮะ ให้เขาเรียกว่าให้ ม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้รับใช้นะฮะได้พักผ่อนหย่อนใจในวันนี้นะฮะก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศ เช้ายามเช้าเนี่ย มาให้กับแฟนๆรายการของทรงกลดวาไรตี้เนี่ยได้รับชมกันนะครับว่าบรรยากาศ แต่ละวันแต่ละวันนะฮะที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันยังเป็นผื่นอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้มันตีเป็นไอขึ้นมาแล้วนะฮะนี่เป็นไอแทบจะมองไม่เห็นพระธาตุแล้วไม่เห็นดอยแล้วนี่หมอกคลุมเต็มไปหมดแล้วนะฮะพระอาทิตย์นี่เรายังมองด้วยตาเปล่าเดินพระอาทิตย์นี่ไม่เห็นละหมอกปกคลุมหมดแล้วนะฮะ เนี่ยอย่างบ้านชมวิวเห็นไหม บ้านชมวิวเนี่ยก็จะเป็นหมอกตีไอเข้ามาเต็มหมดแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะคือบรรยากาศธรรมชาติที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับก็อยากจะได้ถ่ายให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ยได้รับชมกันแล้วก็แฟนๆเพจม่อนพระจันทร์ทรงกลดด้วยนะครับว่าเชียงดาวตอนนี้นี่หมอกเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมองไม่เห็นดอยหลวงแล้วนะฮะนี่ดอยหลวงเชียงดาวนี่มองไม่เห็นนะฮะปกคลุมไปด้วยสายหมอกนะฮะเนี่ยนะฮะคือมองไม่เห็นดอยแล้วนะฮะ บ้านไม้แทบจะมองไม่เห็นเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยนะฮะนี่คือเป็นไอหมอกไปหมดแล้วนะฮะเนี่ยคือเขาเรียกว่าบรรยากาศเนี่ยมันหลายเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นหลายอรรถรสในวันวันหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ตอนเช้าๆเนี่ยประมาณสักตี 5กว่า6 โมงนี่ยังเป็นทะเลหมอกอยู่เลย ตอนนี้ปกคลุมไปแล้วไอหมอกที่ตีขึ้นมาเต็มหมดเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเขานั่งกระท่ามกลางทะเลหมอกกันเนี่ยนะฮะมากางเต็นท์นะฮะนั่ง ท่ามกลางทะเลหมอกนะฮะนี่นั่งกินข้าวกินโจ๊กกันนะฮะยามเช้านี่นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ หมอกเริ่มตีขึ้นแล้วครับตอนนี้นะฮะนี่แทบจะไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
ไม่เห็นวิวละ
ครับตอนนี้ หมอกเต็มเลยนะฮะแล้วก็พระอาทิตย์ที่แทบจะมองไม่เห็นเป็นพระอาทิตย์กลายเป็นพระจันทร์มองด้วยตาเปล่าได้แล้วฮะตอนนี้ฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะคือบรรยากาศ
ถ้าอยู่บนที่สูงอยู่บนยอดดอยนี่มองมานี่
ครับ
สวยมากเลยนะเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าจะมองเห็นหมอกกับ
ใช่ครับ
ลานไปหมดเลย
จริงๆแล้วตรงนี้นะป๋าตรงนี้มันจะเป็นแบบผืนตั้งแต่ตรงนี้เลยฮะแต่เมื่อคืนนี้องศามันยังไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อฮะ
นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านชมวิวครับทุกคน เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ โอ้โหแต่ว่าวันนี้หมอกมันหนาทึบไปหน่อยนะฮะ วันนี้หมอกหนาเนี่ยนะฮะคือบรรยากาศกางเต็นท์นะครับนี่ ไม่ได้นี่เขา โอ้นี่นะฮะ บรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์ที่14พฤศจิกายน นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับอ๋อกำลัง
เสียต้มอะไรเสียต้ม
โจ้ค่ะ
ทำโจ๊กตอนเช้าครับตอนเช้าโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก
โจ๊กไข่
โอ้โห
หมูเด้งครับ
นี่นะฮะนี่โจ๊กนะฮะ
<laughs>
กินโจ๊กตอนเช้า
ตอนเช้าตอนนี้หมอกกำลังลงเลย
บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
ค่ะ
นี่น้องชาย
วันนี้ work มากเลยครับเยี่ยมมาก
นี่มาหลาย
อากาศดี
มีหมอก
ครั้งแล้วน้องชายที่มา 2-3 รอบแล้วมา
<laughs> ชอบชอบชอบ
นี่นะ นี่นะครับนี่นะฮะนี่เป็นแฟนรายการ
มาแอ่วนะครับใครมีเวลาว่างมาแอ่ว
นี่นะฮะ นี่คือรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ
ใช่
นี่นะฮะน้องอะไรชื่ออะไรแนะนำให้แฟนรายการรู้จักหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องครับผมแอร์กาดก้อมนะครับ
แอกาดก้อมนี่นะฮะ
นะครับผม
ถ้าไปกาดก้อมกาดก้อมที่ไหนอะ
กาดก้อมอยู่ประตูไหยาครับใกล้ๆกับโรงเรียนนาฏศิลป์ครับ
ประตูหายยา
กาดก้อมประตูไหยา
ครับ
ถ้าใครไปจ่ายตลาดที่กาดก้อมประตูไหยาต้องไปหาแอกาดก้อม
แอร์กาดก้อมครับ
ใช่
นี่นะครับวันนี้มาต้มโจ๊กกินอยู่ที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับนี่นะครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
บรรยากาศดีครับชอบบะไก่อำเภอเมือง
มา
นี่เดี๋ยว
สบายสบาย
แป๊บหนึ่งมาพักผ่อนคนไม่เยอะ
นี่เห็นไหม เนี่ยนะฮะนั่งท่ามกลางสายหมอกนะอยู่ตรงนี้
เอาไข่ใส่เลย
ใช่ใส่หมอก
จะเป็นหมอก
หนูเอาใส่ไข่เลย
นี่เห็นไหมนี่หมอกทุกคน
หมอกจริง
นี่นะฮะนี่คือหมอก
บรรยากาศดีมากวันนี้
ครับ ถ้าองศามันได้นะ มันจะลงวิ่งกว่านี้มันจะเป็นผืนแต่เมื่อคืนนี้องศามันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
ๆวันนี้ ฝนมันไม่ค่อยตก
บรรยากาศมันเปลี่ยนตลอดตอนตื่นมาพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ฮะ ฮะ
แล้วก็ขอบฟ้าแล้วก็หมอกทะเลมีทะเลหมอกแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมอก
แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมอก
หมอกปกคลุมมันเป็นทะเลแล้วก็ปกคลุม
ปกคลุมไปหมดแล้ว คือบรรยากาศคือ
หลายมิติ
หลายมิติเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย
ตอนเช้าอ่ะ
ตอนตื่นเมื่อกี้นี่คือเป็นอีกบรรยากาศนึงนะแต่ตอนนี้
เมื่อกี้นี่แก
อีกบรรยากาศนี้ตอนนี้หมอกบังเห็นดอยหลวงแล้วเนี่ย
นี่
ไม่เห็นดอยหลวง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
แล้ว
ดอยหลวงแล้วนะฮะทุกคน
ดอยหลวงแล้ว
ใช่ค่ะ
ตะวันยังแทบจะไม่เห็นเลยเนี่ย
เนี่ย
พระอาทิตย์ก็ไม่เห็นเมื่อกี้ตะวันขึ้นนะคะ
ด้านหลังก็ไม่เห็น
พระอาทิตย์นี่ตอนนี้เมื่อกี้นี่มองด้วยตาเปล่าได้เลยนะฮะนี่นะฮะ
ไม่ที่เนี่ย คุณ
โดน
เป็น
ลุงมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ได้อยู่อ่ะ
ปิดบังด้วยหมอก
พระอาทิตย์เป็นพระจันทร์ไปแล้วตัวนี้ฮะมองด้วยตาเปล่าไปแล้วนะฮะนี่นะฮะเนี่ยคือบรรยากาศนะฮะนี่ฮะเนี่ยฮะ
ใช่
บรรยากาศนะฮะแต่ข้างบนเขาก็นี่ทานกาแฟกันนะฮะแล้วก็จิบข้าวต้มยามเช้ากันอันนั้นก็
เต้าหู้ก็มีไข่ก็มีหมูเด้งก็มีลูกชิ้นก็มีเดี๋ยวมันจะอืดอีก
มาจากจังหวัดตรังแล้วก็ หาดใหญ่ นะครับนี่ก็เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับ
อืดดิ เหมือนคนนะกะ
ต้องขอบคุณเสียแอกาดก้อมมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้มาพักผ่อนหย่อนใจ
ครับผมมาเป็นยังครับ เรียนเชิญทุกท่านครับมาแอลได้เลยครับมาแอลได้
นี่
ม่อนทรงกลดกันเองครับ
นะครับ
เจ้าของก็กันเองครับคุยกันสนุกสนาน
นี่นะ
ครับอบอุ่นครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้วันนี้ทานข้าวต้มกันบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาจากไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ
มาจากตรังครับ
จังหวัดตรังโอ้
ครับผม
ครับผมโอ้มาจากไหนครับสวัสดีครับ
คนตรังค่ะ
อ๋อตรังใช่ไหมครับโอ้ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับโอ้สวัสดีครับป๋า
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ป๋ากำลังทานข้าวต้มอยู่อร่อยไหมครับข้าวต้มป๋า
อร่อยมากครับ
ต่อไหมครับต่อไหมครับ
อ๋อพอแล้วครับที่
ปลาก็มาจากหาดใหญ่
อ๋อป๋ามาจากหาดใหญ่
ครับ
โอ้มาทาง เส้นใต้สายใต้เดียวกันเลยนะครับโอ้ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ
มาเจอกันที่นี่ค่ะ
ครับนี่คือบรรยากาศนั่งทานกาแฟจิบกาแฟทานข้าวต้มตอนเช้าบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ วันนี้หมอกขึ้นสูงไปหน่อยนะฮะ แต่ตอนเช้ามันก็ยังเป็นผืนแต่ว่า อากาศมันยังไม่เย็นพอนะถ้าอากาศเย็นพอเนี่ยมันจะกดลงเยอะกว่านี้ครับแล้วหมอกมันจะมาเยอะมากครับแต่เมื่อคืนนี้อากาศมันยังไม่ค่อยองศายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
ไอ้เรื่องนั้นผมไม่ซีเรียสหรอก
หมอกมันก็เลยฟุ้ง ครับผม <laughs> นี่นะครับถ่ายให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้รับชมกันนะฮะนี่คือบรรยากาศแบบธรรมชาติบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ
โอกาสหน้าจะมาใหม่ครับ
ครับผมขอบคุณครับป๋า
อยากมาให้มากกว่า
นี่เจ๊จิน
เจ๊จิตค่ะ
เจ๊จิต เจ๊จิต
JIT
เจ๊จิตแห่งจังหวัดตรัง
จิต อืม
โอเค
ผู้นำทีมนี่นะฮะผู้นำทีมนี่เห็นไหมเจ๊จิตนี่นะฮะ
เป็นเต้าแก่ใหญ่
เท่าแก่ใหญ่ผู้
โอ้สาธุ
ผู้จัดการธนาคาร
นำทีมด้วยป๋า
ผู้นำ
นำ
ผู้นำ
ทีม
ทิปนำทิป
ทีมมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยฮะเจ๊จิต
พกตังมาล้านกว่า
โอ้ยอย่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เจ๊ ล้านกว่า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ยืมสักหน่อยที่ยืมก่อน
นี่ค่ะนี่
พกตังมาล้านกว่าถามยืมเลย
ไม่ แกบอกฝนว่าแก7 กิโลได้แค่นี้ฝนว่างั้นก็คุณก็ใส่เงินให้เต็มกระเป๋ามา
นั่นนะ
คุณ 7 กิโล้อีก 7 กิโลเดี๋ยวคุณไม่ต้องใช้
โอ นี่แหละ แต่แก เจ๊จิตแกชอบธรรมชาติฮะจริงๆจริงๆที่เจ๊จิตเนี่ยระดับเจ๊จิตนี่จะต้องนอนห้อง VIP ด้วยนะ นอนห้องหรูๆนั่น
หกดาวนู่น
6 ดาวหรือว่า VIP อันนี้เนี่ยเจ๊จิตนอนบ้านไม้เห็นไหมทุกคน
นี่
นี่
มันสบายมากอะค่ะ
วันนี้เจ๊จิตมานอนหลังนี้บ้านไม้เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะท่ามกลางสายหมอกเนี่ยนะ
อยู่
นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศ
ไม่ที่ผมแถมให้อ่ะเพราะมากลางคืนมันมีดาวอยู่บนหลังคาอยู่
ฮะ โอ้นะครับ
6 ดาว
จริงๆแล้วเนี่ย
ในห้องอ่ะ5 ดาว
ไม่ได้บรรยากาศนะฮะเพราะแกนอนหรูมาเยอะแล้ว
ครับผม ใช่
ฮะ เนี่ยก็บอกเมื่อวานแล้วบอกว่าเจ๊โอ้โหดูการแต่งตัวแล้วไฮโซอย่างนี้เจ๊เปลี่ยนบ้านไหมเปลี่ยนไปนอนแบบห้อง
ไม่ไม่ไม่
VIP เปลี่ยนแล้วข้าง
ไม่
จะเอาแบบ
บนไหมหมดแล้ว
แล้วไม่เปลี่ยนแล้วจะเอาแบบนี้นะ
นี้
โอ้นี่นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
พอดี
ขอบคุณเจ๊จิตนะครับที่ให้เกียรติม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้รับใช้นะครับ
โจ๊กบ้านถ้วยเอ้ยถ้วยไก่อร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับเจ๊
อร่อยค่ะ
นี่มีหลายคนนะชมบอกว่าถ้ามาม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่ไม่ได้กินข้าวต้มไม่ได้ต้องกินข้าวต้มเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ นี่ถ้าใคร
พอดีผมว่าจะพกมาอีกสักหน่อยแต่ว่ามันให้โหลดได้แค่7 กิโลใช่ไหม
ฮะ
7 กิโล
โอ้ใช่ขึ้นเครื่องแล้วนะขึ้นเครื่องมาครับผม
นั่นแหละว่าจะเอาตังมาสักอีกกระสอบหนึ่งน่ะ
โอ้เดี๋ยว
ร้านหนึ่งก็กิโลหนึ่งไง
นะฮะเอามาเผื่อม่อนพระจันทร์ทรงกลดมั่งนะฮะจะได้ทำบ้านแบบหรูๆอีกนะฮะนะฮะ
ก็จะเพิ่มมาอีกร้านหนึ่งอ่ะ
ไม่กะว่าดูตรงไหนสวยๆจะซื้อได้เลย
โอ้นี่นะฮะนี่จริงๆนะวิวอย่างเงี้ยนะป๋า มีคนมาถามซื้อเยอะมากเลยเนี่ย แต่มันหาไม่ได้แล้วที่เชียงดาวเนี่ยหายากแล้วใกล้ตัวเมืองอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ใช่
เนี่ยนะฮะนี่คือบรรยากาศนี่เนี่ยนอนนี่เขานอนในเต็นท์รู้สึกยังไม่ตื่นมั้งเนี่ยนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวมันจะตีขึ้นมาเป็นไอเลยเดี๋ยวสักพักจะตีขึ้นมา เมื่อกี้นี่เจ๊จิตยังไม่ได้ดูตอนที่เป็นผืนเนาะเพราะว่า
ตื่นสายค่ะ
แสดงตื่นสายใช่ไหมฮะ
<laughs>
เมื่อกี้นี่ประมาณสักตี 5 6 โมงเช้าที่เป็นผืนอยู่นะฮะเป็นผืนข้างล่างเป็นผืนทะเลหมอกอยู่นะครับ
อืม
นี่นะฮะบรรยากาศแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคน ครับนี่ก็
ทะเลไปชายหาดเลยผมนอนชายหาด
อีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นะฮะนี่กางเต็นท์ท่ามกลางสายหมอกนะฮะอันนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับนี่นะฮะ
โอ้นั่น กำลังจะได้กอล์ฟเหรอน่ะ
<laughs> ครับ
โอ้นึกว่าได้กอล์ฟแหม
โอ้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่ทางม่อนนะฮะตอนนี้เขารู้สึกว่าจะยังนอนอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> นะฮะอ๋อนี่นะฮะก็จะเป็นบนเทเลสส่วนตัวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะคือบรรยากาศนะฮะโดยคร่าวๆนะฮะที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับป๋า อ๋อวันนี้วันที่14นะฮะ ครับวันอาทิตย์ที่14พฤศจิกายนนะครับเนี่ยคือบรรยากาศนะฮะ
พอมา 12เนี่ยไหม
ครับทะเลหมอกนะฮะ
น้องก็มาอย่างนี้
บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับ
กลับวันไหนคะเนี่ย 17ค่ะ
วันนี้มองไม่เห็นแล้วนะฮะยอดพระธาตุดอยเชียงดาวนี้ไม่เห็นแล้วนะฮะนี่นะฮะ
เราก็
เที่ยวบินเดียวกัน
เที่ยวบินเดียวกันมั้งคะ
ของหาดใหญ่
สนใจติดต่อสอบถามนะฮะ อยากมาพักแบบธรรมชาติที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดก็ติดต่อมาได้ทางเพจม่อนพระจันทร์ทรงกลดหรือว่า ติดต่อมาทาง รายการทรงกลดวาไรตี้ทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทุกๆคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกับรายการทรงกลดวาไรตี้กันด้วยนะครับสวัสดีครับทุกๆคน
โอ้ยเสียง